สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ ที่ห้องนี้มุมเดิมอีกแล้วนะคะ ถ้าเห็นมุมนี้เนี่ยรู้เลยว่าอันนี้เป็นมุมขี้เกียจของกิฟเนาะเพราะว่าตรงนี้เนี่ยมันเป็นมุมที่อัดง่ายๆเพราะว่าอยู่ในห้องนอนของกิฟนะคะ ก็ต้องขออภัยด้วยถ้าเกิดว่าเสียงจะไม่ค่อยดีนิดนึง หรือว่าแสงอาจจะไม่ได้เป๊ะมากเหมือนกับเวลาอยู่บนสตูดิโอนะคะ วันนี้กิฟมารีวิวรองพื้นที่กิฟได้ใช้แล้วกิฟรู้สึกว่าเฮ้ยมัน work มากนั่นก็คือ NARS นะคะ เป็นรองพื้นตัวใหม่ล่าสุดของเขาเลยนะคะ ที่ชื่อว่า Light Reflecting Foundation นะคะ ตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่าเต็มเปี่ยมไปด้วยเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดของ NARS เลย แล้วก็มีความกึ่งสกินแคร์ด้วย ขนาด 30 cc ราคาเต็ม 2,000 บาทนะคะ สามารถซื้อได้ที่เคาน์เตอร์ของ NARS Official Store ใน Lazada เนาะแล้วก็นอกจากนี้เนี่ยจะมีเว็บไซต์ของ NARS เองด้วยคือ nars.co.th ในส่วนผสมของเขาเนี่ยจะมีส่วนผสมของสกินแคร์สูงถึง 70% เลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าใช้อย่างต่อเนื่องมากกว่า 6 สัปดาห์ขึ้นไปเนี่ยจะสามารถช่วยเป็นเกราะป้องกันสภาพผิวจากสภาพแวดล้อมแสงสีฟ้า กักเก็บความชุ่มชื่นได้ด้วย ตัวเทคโนโลยีนะคะที่เขาบอกว่าเป็นเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดมากๆเลยที่เอามาใส่ในรองพื้นขวดนี้นะคะ ชื่อว่า Photochromic Technology ปรับแสงตามสภาพสิ่งแวดล้อมเนาะเป็นเทคโนโลยีเดียวกับแป้งฝุ่นตัวนี้ของ NARS นะคะ สังเกตว่าชื่อจะชื่อเดียวกันเลยคือ Light Reflecting Setting Powder นะคะ เนื้อแป้งของตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่ดังมากๆของเขาแล้วก็ขายดีมากๆเลยนะ ปัดลงไปบนหน้าแล้วเนี่ยมันจะมีความช่วยกระจายแสงทำให้ผิวหน้าดูแบบผ่องขึ้น เขาจะมีทั้งหมด 20 เฉดสีนะคะ กิฟได้สีเบอร์ Fiji มา L5 นะคะ เอาจริงๆแล้วว่ากิฟแบบเลือกผิดนิดนึง เพราะว่าช่วงนี้กิฟไม่ค่อยได้ออกจากบ้านเนาะ สีผิวกิฟค่อนข้างอ่อนลงนะคะ จริงๆ ถ้าเกิดว่าเทียบแล้วเนี่ย กิฟน่าจะใช้เป็นสี d e r v i l L4 มากกว่านะคะ มาดูแพ็กเกจกันก่อนนะคะ ก็คืออยู่ในลักษณะรูปลักษณ์ขวดแก้ว เปิดฝาออกมาจะเป็นหัวปั๊มนะคะ ซึ่งหัวปั๊มอ่ะใช้งานได้โอเคเลยนะ แต่ว่าจะมีข้อเสียนิดนึง คือเวลาใช้เสร็จแล้วเนี่ยมันจะมีเนื้อรองพื้นไว้อยู่ตรงฝาขวดนิดนึงนะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยกิฟจะใช้ทั้งหน้าประมาณ 2 ปั๊ม เนื้อของมันนะคะจะเป็นเนื้อกึ่งน้ำคือพูดจริงๆว่าเป็นเนื้อที่บางเบาที่สุดของ NARS ตั้งแต่กิฟได้ลองใช้มาเลย รองพื้นของ NARS ส่วนใหญ่เนี่ยเนื้อมันจะค่อนข้างมีความข้นมีความเข้มใช่ไหมคะ แต่ตัวนี้เนื้อจะแบบกึ่งน้ำที่สุดเลย ซึ่งพอเกลี่ยลงไปบนผิวแล้วเราจะรู้สึกเลยว่ามันเกลี่ยง่าย แต่ว่าด้วยความที่อาจจะเพราะว่ามีความเป็นสกินแคร์อยู่เยอะถึง 70% เนี่ยพอเกลี่ยลงไปแล้วเนื้อมันจะมีความหนึบๆเหมือนกับว่าจะมีความแบบแปะๆแล้วมันหนึบๆอยู่อย่างนี้ค่ะ มันถ้าเทียบกับรองพื้นชัดๆเลยคือตัว Sheer Glow เนี่ย คือ Sheer Glow อะลงไปปั๊บมันจะเหมือนกับ matte set กลืนกับผิวแห้งลงไปเลยทันทีใช่ไหมคะ แต่ในขณะที่ตัวนี้มันจะแบบทิ้งความเหนอะเหนอะหนึบหนึบไว้ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะเซ็ตตัวค่อนข้างช้า แต่ถามว่ารู้สึกว่ามันแบบเหนอะหนะอะไรอย่างนี้ไหมคือไม่ได้สำหรับอยู่บนผิวกิบไม่ได้รู้สึกว่าเหนอะหนะมากนะคะหลมมุดลงที่มือเนี่ยแล้วพอพลิกๆดูนิดนึงนะคะ จะเห็นเลยว่า มันมีความ glow จริงๆ คือผิวมันจะดูผ่องขึ้น มันจะดูมีความสว่าง ดูมีความใสนะคะ ในขณะที่สมมุติเวลาลง Sheer Glow เนี่ย มันจะแบบ matte มันจะเนียบกริบลงไปเลย แต่ในขณะที่ตัวเนี้ยมันจะออกเป็นความแบบ glow glow มีแสง มีความสว่าง มีความเล่นกับแสง แบรนด์บอกว่าตัวนี้เนี่ยเป็น medium coverage ขึ้นอยู่กับว่าเราลงด้วยวิธีไหนด้วยนะคะ ถ้าลงด้วยนิ้วหรือลงด้วยแปรงแต่งหน้าเนี่ยบอกได้เลยว่าให้การปกปิดที่ดีเลยทีเดียวนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าสมมุติไปจับคู่กับ Beauty Blender เนี่ยมันจะบาง มันจะเบา มันจะเกลี่ยไปแล้ว มันจะกลืนกับผิวมากๆ ปกติกิ๊บเป็นคนที่ชอบใช้แปรงแต่งหน้านะคะ พอลงกับตัวนี้ใช้แปรงแต่งหน้ากิ๊บว่าเป็นการปกปิดที่กำลังพอดีพอดี แต่ถ้าสมมติใช้ Beauty Blender กิ๊บรู้สึกว่ามันจะบาง มันจะเบาไปนิดนึง ข้อดีของรองพื้นตัวนี้เนี่ยคือสามารถ build ได้นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากได้อะไรที่แบบการปกปิดดีขึ้นดู full coverage วันนั้นต้องไปออกงานต้องการความเป๊ะมากขึ้นเนี่ย สามารถลงได้อีกสักประมาณครึ่งปั๊มหรือปั๊มหนึ่งลงให้ทั่วหน้านะคะ มันก็จะได้การปกปิดที่ดีขึ้น แล้วก็จะดูกริบมากขึ้นด้วย ลงเสร็จแล้วเนี่ยสีมันจะมีความเข้มขึ้นนิดนึงประมาณครึ่งเฉดนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยแนวโน้มอะเลือกสีที่ค่อนข้างสว่างกว่านิดนึง ถ้าเกิดว่าเทียบกับสีผิวนะคะ ก็อย่างพอลงมาที่ผิวเสร็จแล้วเนี่ยจะรู้สึกเลยว่าผิวหน้าดู glow ดีเนาะคือมันจะดูเป็นลักษณะเหมือนกับผิวหน้าดูฉ่ำๆดูมีความ glow ดูมีความสวยอะตัวชื่อมันชื่อ Light Reflecting นะ แต่ว่าพอเทียบกับ Sheer Glow ที่จริงๆแล้วว่า Sheer Glow ฟังดูน่าจะแบบใส น่าจะดูบาง น่าจะดู sheer ใช่ปะตัวนี้คือบางแล้วก็ glow กว่า Sheer Glow นะคะ เราจะรู้สึกว่าผิวหน้าเราดูเนียนขึ้นนะคะ จุดด่างดำต่างๆ จะดูปกปิดได้ค่อนข้างดีเนาะเราก็จะปรับสีผิวให้สม่ำเสมอ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยด้วยความที่มันไม่ได้หนักไม่ได้ปกปิดมากๆเนี่ย มันก็ยังอาจจะเห็นพวกแบบรอยสิวจุดด่างดำยังเห็นอยู่ แต่จุดที่กิฟชอบคือกิฟรู้สึกว่ามันเบาสบายผิวอะค่ะ อย่างที่บอกว่าคือช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงที่เราอาจจะไม่ได้แต่งหน้าเยอะเนาะแล้วเราก็ใส่แมสกันเยอะนะคะ เราอยากได้อะไรที่ดูแบบ glow glow เบาๆโชว์ผิวมากขึ้นนะคะ ตัวนี้เป็นรองพื้นที่จะตอบโจทย์เพราะว่ามันจะให้ลุคที่แบบไม่ได้ปกปิดแบบแน่นๆ มากๆ เหมือนเวลาออกงานออกอีเวนต์อะไรอย่างนั้นนะคะ แต่ว่ามันจะเป็นลุคแบบเบาๆ สบายเหมาะกับ everyday use เหมือนกับผิวหายใจได้ รู้สึกว่าเป็นลุคบางๆ เบาๆ มากกว่านะคะ ซึ่งทีนี้ก็มาถึงจุดของความติดทนของรองพื้นตัวนี้ คือกิ๊บบอกเลยว่ารองพื้นตัวนี้เป็นรองพื้นที่ติดไม่ค่อยทนเท่าไหร่นะคะ เนื่องจากว่า base ของเขาเนี่ยเป็น skincare ซะเยอะนะคะ ตกบ่ายเนี่ยจะมีความหลุดไปแล้ว ความเป๊ะมันจะไม่คงทนเท่ากับรองพื้นที่เรียกได้ว่าเหมือนกับเป็นเนื้อ matte มากๆ แล้วก็ตัวรองพื้นจะไม่ค่อยคุมมันนะคะ พูดเลยว่าอย่างกิ๊บเนี่ยกิ๊บเป็นคนผิวแห้งเนาะ แต่ตกบ่ายอ่ะคือยังไงเนี่ยอยู่ในเมืองไทยเรามีเหงื่อออกนะคะ มีหน้ามีความฉ่ำขึ้นอยู่แล้วนะคะ ก็จะเห็นเลยว่าหน้าดูไม่เป๊ะเท่าเดิม แล้วก็จะมีความแบบฉ่่ำๆมีเหงื่อออกมีความมันอยู่นะคะ แต่ว่าถ้าสมมุติเป็นคนผิวผสมผิวมันเนี่ยบอกเลยว่าตัวนี้จะไม่คุมมันทางแบรนด์เนี่ยเขาจะมีแนะนำว่าถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนผิวผสมหรือคนผิวมันที่ผิวมันมากๆเนี่ยควรจะลง base ที่มีการคุมมันของทาง NARS เขาก็จะมีตัวนี้นะหรือว่าจะลงเป็นตัวแป้งฝุ่นตัวนี้ก็ได้เพราะว่าตัวนี้เป็นตัวที่แบบคุมมันซับมันได้ดีมากๆ ในเรื่องความเป็นสกินแคร์นะคะ คือพูดจริงๆว่าส่วนใหญ่เราก็ไม่ได้คาดหวังอะไรกับการที่รองพื้นจะมาเป็นสกินแคร์อยู่แล้วเนาะแต่กิ๊บรู้สึกว่ารองพื้นตัวนี้เนี่ยมีน้ำเป็น base ที่ค่อนข้างเยอะนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะเหมาะกับคนที่ผิวแห้ง พอใช้รองพื้นที่มี base เป็นน้ำเยอะๆแบบนี้เนี่ยมันก็ช่วยให้ผิวเราดูไม่ค่อยแห้งเนาะแล้วอีกอย่างหนึ่งคืออย่างพวก fine line หรือว่าร่องใต้ตาหรืออะไรก็ตามที่บางครั้งเราอาจจะทำให้ผิวหน้าเราดูแห้งมากเกินไปเนี่ยมันจะช่วยให้มันไม่ตกร่อง แล้วก็ดูผิวหน้าไม่ขาดน้ำมากเกินไปได้ดีด้วยนะคะ แต่ว่าถามว่าจะมาช่วยบำรุงผิวไม่ต้องลงบำรุงผิวไม่ลงสกินแคร์อันนี้คือพูดได้เลยว่าไม่ได้เนาะแล้วก็ยังไงก่อนที่จะลงรองพื้นเนี่ยเราก็ควรจะเตรียมผิว ทีนี้เทียบกับรองพื้นรุ่นอื่นๆ ถ้าเกิดว่าตัว Sheer Glow เนี่ยจะเหมาะกับใครที่ชอบอะไรที่ปกปิดมากกว่านะคะ แล้วก็ต้องการความแบบ matte อะไรนะคะ ก็จะไปตัว Sheer Glow ตัวนี้ ถ้าเกิดว่าไปตัว Natural Radiant ซึ่งเป็นรองพื้นที่กิ๊บชอบอีกตัวหนึ่ง ตัวนั้นเนี่ยจะมีการปกปิดที่มากกว่าเหมือนกันนะคะ แล้วก็อาจจะมีความ glow ผสมอยู่นิดนึงเนาะ แต่ถ้าสมมติใครที่เป็นคนผิวมันต้องการอะไรที่ปกปิดกริบกริบมากๆ เนียบๆมากๆ คุมมันมากๆเนี่ยไปตัว Soft Matte Complete ของ NARS นะคะสำหรับวันนี้กิฟขอลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆมากค่ะ สวัสดีค่ะ